คะแบบก็จะพาลูกค้า ไปอีกทางหนึ่งหมายถึงว่าเมื่อสักครู่เนี่ยขามาเนี่ยเราเข้าทางป้อมหนองกระสังใช่ไหมคะแต่ว่าขาออกนะคะแบบจะพาลูกค้าออกไปทางหมู่บ้านหอกลอง ก็คือเส้นทางที่เราจะเข้ามาดูที่ดินแปลงนี้เราสามารถเข้ามาดูได้2ทางเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราออกมาจากถนนสาธารณะที่ติดกับที่ดินแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเลี้ยวซ้ายออกมาเลยนะคะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยก็เป็นบ้านนะคะเป็นหมู่บ้านหอกกรองนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะพา ลูกค้าเนี่ยไป ชมที่ดินอีก2แปลงนะคะก็คือเป็นที่ดินปลูกบ้านแหม่มก็อยากให้ลูกค้าได้เลือกที่ถูกใจที่สุดนะคะที่แบบเหมาะกับลูกค้ามากที่สุดนะคะเพราะว่าแต่ละแปลงเนี่ยจำนวนไร่ไม่เท่ากันราคาไม่เท่ากันนะคะแหม่มก็จะพาลูกค้าเนี่ยไปดูอีกสัก2แปลงละกันวันนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ดินแปลง4ไร่ 2.6 ตารางวาแล้วเดี๋ยวแหม่มจะมาไลฟ์บรรยากาศที่ดินให้ดูนะคะเดี๋ยวเสร็จจากพาลูกค้าไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับมาแปลงนี้อีกแปลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าแปลงนี้เจ้าของเขาถมดินใหม่เรียบร้อยแล้วก็สวยงามมากๆนะคะเพราะว่าตอนที่เราไลฟ์ไม่ใช่สิตอนที่เรา รีวิวก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้ถม 100% แต่ว่าตอนนี้เขาจะถมในพื้นที่ที่จะปลูกบ้าน100%แล้ว ฉะนั้นแปลงนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านหอกลองนี่นะคะแบบนี้เลย แล้วก็ในหมู่บ้านหอกลองเนี่ยเราในหมู่บ้านหอกลองเนี่ยเขาจะมีขึ้นชื่อเลยนะคะก็คือเรื่องขนมจีนนะคะเป็นขนมจีนแบบ อะไรนะทานกับน้ำยานะคะก็คือเราซื้อเฉพาะขนมจีนแล้วเราก็ไปทำน้ำยาเองได้เลย นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาลูกค้าเนี่ยออกไปข้างนอกก็คือออกไปถนนสุรนารายณ์นะคะ205นะคะเพื่อที่จะไปดูที่ดิน2ไร่บ้านตะคร้อแล้วก็จะพาลูกค้าไปดูที่ดิน3ไร่3งาน41ตารางวานะคะวันนี้ก็จะพาลูกค้าไปดูทั้ง3แปลงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลูกค้านะคะก็เหมือนแบบมองหาที่ดินหลังเกษียณเพราะว่าพี่เขาใกล้จะเกษียณแล้วก็อยากจะแบบทำสวนนะคะอยากจะหาที่ดินแบบสำหรับปลูกบ้านสวนทำสวนประมาณนี้นะคะแหม่มก็แนะนำแปลงที่ มีน้ำมีไฟฟ้าเลยแล้วกันจะได้สะดวกนะคะแล้วก็การเดินทางเนี่ยเราก็ขับรถออกมาก็ง่ายด้วยไปตลาดก็ง่ายนะคะไปในเมืองก็ง่ายไปตัวอำเภอโนนไทยก็สะดวกนะคะ นี่นะคะทุกคนเราออกมาแล้วนี่คือป้ายบ้านหอกลอง ตรงนี้คือป้ายบ้านหอกลองก็ออกมานิดเดียวนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะสะดวกเข้าออกฝั่งไหนได้หมดเลยนะคะ เขาจะมีสำนักปฏิบัติธรรมองค์ปู่นาคาด้วย เราออกมาถนนสุรนารายณ์แล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปทางนู้นเลยไปทางตัวอำเภอโนนไทยนะ นะคะ ตอนนี้เราไปทางตัวอำเภอโนนไทยค่ะ อุ๊ยเขาขายอะไรน่ะ อินทผลัม ถึงแล้วอินทผลัมนะคะ อันนี้พ่อค้าน่ารักมากกำลังขายอินทผลัมให้ลูกค้าอยู่ ซึ่งปกติแถวถนนฝั่งเนี้ย ถ้าประมาณช่วงเดือนแหม่มจำไม่ได้ประมาณมีนาเมษาหรือเปล่าเนี่ยเขาจะขายลูกตาล เพราะว่าแถวโคราชเราบ้านเราโนนไทยเนี่ยจะมีชื่อเสียงในเรื่องของตาลโตนดนี่นะคะ บ้านหอกองแล้วเป็นบ้านโนนสูงนะคะ บ้านหอกองแล้วก็จะเป็นบ้านโนนสูง ตอนนี้เราอยู่บนถนนสุรนารายณ์ 205 ทางที่จะเข้าตัวอำเภอโนนไทยนะคะ แล้วก็บ้านโนนสูงเนี่ยแหม่มมีบ้านขายพร้อมที่ดินนะคะ อีกหนึ่งหลังเลย ก็คือที่ดินทั้งหมด 3 ไร่ 110 ตารางวานะคะ 3 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวา พร้อมบ้านเดี่ยว 1 หลัง บ้านเดี่ยวชั้นเดียว 1 หลัง เราขายอยู่นะคะ หากลูกค้าต้องการที่ดินเยอะๆนะคะ แล้วก็บ้านหนึ่งหลังจบแล้วเรียบร้อยนี่ราคาถูกมากๆเลยค่ะ ก็ขอแนะนำแปลงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ถนนที่เราจะไปบ้านตะคร้อ แต่เราจะต้องผ่าน ตัวอำเภอโนนไทยก่อน นะคะ ซึ่งตัวอำเภอโนนไทยเนี่ยตอนนี้ก็ โหทำถนนแบบขยับขยายกันเยอะมากๆเลยนะคะถนนกว้างมากแล้วก็สะดวกสบายมากๆ เข้าตัวเมืองก็แค่นิดเดียวนะคะ เข้าตัวเมืองก็แค่นิดเดียว อันนี้เราผ่านโรงเรียนชุมชนบ้านด่านจากแล้ว เส้นนี้จะเป็นตำบลด่านจากนะคะ แต่ว่าตำบลด่านจากค่อนข้างใหญ่นะคะ ตรงที่เราจะไปดูนี่บ้านดอนเนี่ยแถวบ้านดอน แถวบ้านดอนเนี่ยเราก็จะมีที่ดินขายอยู่เหมือนกันนะคะ มีที่ดินขายอยู่เหมือนกันประมาณ 3 งานกว่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมด้วยนะคะ บ้านดอนเราก็มีขาย นะคะ นี่เขาขายอะไรนะเดี๋ยวชมก่อน อันนี้เขาขายอะไรเอ่ย อ๋อขายแบบไส้กรอกย่างนะคะ หรือเขาเรียกว่าหม่ำ หม่ำนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นอีสานเขาเรียกหม่ำใช่ไหมคะวัดหลักร้อย วัดป่า อันนี้จะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็จะมีตาลโอ้ยตาลเยอะมากเลย วัดป่าหลักร้อยนะคะสมัยก่อนแหม่มก็มาเที่ยวนะคะ มาเที่ยวที่นี่เลย เขาจะมีแบบเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะคะ ก็คือสอนเยอะเลยเหมือนกันอันนี้เขากำลังทำอะไร อุ้ยเปิดแล้ว อะไรเนี่ยเฮียบเองคอนกรีต เดี๋ยวเราตรงไปในตัวอำเภอโนนไทยก่อนนะคะ เราจะตรงไปที่อำเภอโนนไทยก่อน จากตรงนี้ถึงตัวอำเภอโนนไทยอีก2กิโลเมตรนะคะจากตรงนี้ถึงตัวโนนไทยอีก2กิโลเมตรนะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะพาลูกค้าไปดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งด้วยโอ้วันนี้น่าจะ พาชมลูกค้าพาชมที่ดิน4แปลงรวดเลยละกันนะคะพาชมที่ดิน4แปลงรวดละกันตรงนี้เป็นปั๊มปตท.แล้วนะคะปั๊มปตท.โนนไทย เราก็มาเติมน้ำมันที่สะดวกสบายมี Honda เกริกไกรมีร้าน เปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ มีส้มตำพันล้านนะคะไก่ย่างปลาเผาสินเชื่อนะคะ มีแบบร้านค้าเยอะแยะมากมายแล้วก็เดี๋ยวเราจะผ่านโรงเรียนด้วยนะคะ จากโนนไทยไปชัยภูมิ96กิโลเมตรนะคะจาก ตรงนี้ถึงพระทองคำประมาณ18กิโลเมตรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะโรงพยาบาลโนนไทยนะคะโรงพยาบาลโนนไทยแล้ว วันนี้พาลูกค้าชมที่ดินโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ ค่ะโรงเรียนโนนไทยอยู่ด้านซ้ายมือนะคะโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ แล้วก็นี่ค่ะตรงไปจะเป็นชัยภูมิซ้ายมือเป็นอำเภอด่านขุนทดนะคะถ้าซ้ายมือจะเป็นอำเภอด่านขุนทดก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าแยกสันเทียใช่ไหมคะคุณนัท เป็นแยกสันเทียก็คือ2068ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถนน2068ที่จะไปด่านขุนทดนะคะตรงไปก็จะเป็นธนาคารออมสินโลตัสแล้วก็ธนาคารกรุงเทพ นะคะตรงไปจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงเทพแล้วก็โลตัสนะคะแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ถนนสุรนารายณ์205แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางฝั่งขวามืออันนี้จะเป็นธกส.โนนไทยธกส.โนนไทยไปรษณีย์โนนไทยนะคะเราก็ถึงเขตอำเภอโนนไทยแล้วอันนี้เป็นโลตัสโลตัสใหญ่ ออมสินปั๊มเชล นี่นะคะเราจะเลี้ยวไปถนน เขาเรียกว่าจะไปทางไปโนนสูงนะคะก็คือถนนโนนสูงโนนไทย จะไปถนนโนนสูงโนนไทยนะคะฝั่งขวามือนี้ มีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโนนไทยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วย เนี่ยถนนเขาก็ทำใหม่นะใหญ่มากๆเนี่ยตรงเนี้ย นี่นะคะโอเคตรงเข้าไปเลยอำเภอโนนสูงเลี้ยวขวาข้างหน้า200เมตรเราตรงไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถนน โนนสูงโนนไทยนะคะตรงนี้จะผ่านวัดหลวงพ่อจอยด้วย ใช่ไหมคะคุณนัทเราจะผ่านวัดหลวงพ่อจอยศาลตาปู่รวมใจพัฒนาสาธุอยู่ด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเขต ตัวอำเภอโนนไทยแล้วนะคะจะเป็นบ้านเรือนคนอยู่อาศัยเขาเรียกว่าเทศบาลตำบลโนนไทย อันนี้จะเป็นเทศบาลตำบลโนนไทยนะคะ นี่เราก็ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะพาไปดูที่ดิน2ไร่บ้านตะคอก่อนอันดับแรก จะพาไปดูที่ดิน2ไร่บ้านตะคอก่อนนะคะ ตอนนี้ อันนี้เขาขายอะไร ลูกชิ้น เขาขายลูกชิ้นนะคะ อันนี้เขาทำทางด้วยนะคะเขาทำทาง เลี้ยวซ้ายนะคะ ทุกคน เลี้ยวซ้าย มาถึงทางแยกปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเลย โอ้ เหมือนเขาทำถนนใหม่ เขาทำถนนใหม่ ถนนในหมู่บ้านแต่ว่าทำเหมือนอยู่ถนนข้างนอกเนาะ ไหมพี่นะ ดูสิ นะ เนี่ยถนนในหมู่บ้านแต่ว่าทำเหมือนถนนอะไรนะ เหมือนถนนข้างนอกอ่ะ ถนนดำข้างนอกอ่ะ อ๋อ นี่นะคะ เลี้ยวซ้ายมาปุ๊บแล้ว เดี๋ยวดู GPS ก่อน จากนี้จะเหลืออีก 6 นาที หรือ 4.1 กิโลเมตรนะคะ 4.1 กิโลเมตรนะคะ เราตรงไปนะคะ ทุกคน เราตรงไป เพื่อที่จะออกไปถนน โนนสูงโนนไทย เพื่อที่จะไปดูที่ดินตะคอ บ้านตะคอ 2 ไร่ นะคะ เราจะพาไปดูที่ดินบ้านตะคอ 2 ไร่ ตรงนี้ก็จะเป็นวัด โนนไทย อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคนสาธุค่ะ เป็นวัดโนนไทยนะคะ ก็คือวัดหลวงพ่อจอยนะคะ หลวงพ่อที่ ทุกคนศรัทธานะคะ ก็คือที่นี่เลย ทุกคนศรัทธานับถือนะคะ วัดหลวงพ่อจอย เนี่ยวัดโนนไทย อ่ะ จากนี้ไปสถานีรถไฟโนนสูง 19 กิโลเมตร ตรงนี้เราจะไปบ้านตะคอ 5 นาที 4 กิโลเมตร จากวัดหลวงพ่อจอยไปที่ดินบ้านตะเคาะ 4 กิโลเมตร หรือ 5 นาที ตอนนี้เหลือ 3.9 และ 4 นาที โซนนี้ก็จะเป็นต้นตาลเยอะมากๆนะคะ ทุกคนเนี่ยจะเป็นวิวต้นตาล นะคะ อันนี้เป็นถนนโนนสูงโนนไทย ถนนโนนสูงโนนไทยนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตาลเยอะไปหมดเลย เราสามารถที่จะไปตัวอำเภอ โนนสูงได้ด้วยตรงนี้นะ ไปถึงโนนสูงเลย ซึ่งโนนสูงอ่ะแบบก็จะมีที่ดินที่ขายอยู่นะคะ อีก ตอนนี้น่าจะประมาณ2แปลงนะคะ 2แปลงก็จะเป็นโคกหนองนา มีให้เลือก7แปลง อันนี้โครงการ1นะคะ โคกหนองนา มีให้เลือก7แปลง ตอนนี้เหลือ6แล้ว แล้วก็จะเป็นที่ดินสำหรับทำนานะคะ เป็นที่ดินการเกษตร แต่ว่าลูกค้าซื้อไปจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่อีก 23 ไร่ 13 ตารางวาโดยประมาณ อันนี้ก็จะพา ลูกค้าไปดูที่ดินหลังเกษียณลูกค้ากำลังมองหาที่ดินนะคะที่ต้องการซื้อเพื่อทำสวน แหม่มก็อาสาเลยนะคะเพราะว่าตอนช่วงเนี้ยแหม่มอยู่โคราชอยู่แต่ว่าแบบขายที่ดินขายบ้านทั่วประเทศนะคะมันก็จะมีแบบไปที่อื่นด้วยนะคะเพราะบางทีลูกค้าก็นัดโอนประมาณนั้นแต่ว่าถ้าช่วงนี้คือมาขายที่ชัยภูมิแล้วก็โคราช ตอนนี้เราก็กำลังจะไปบ้านตะคอกัน เราจะพาไปบ้านตะคอกันนะคะ บ้านม่วงหนองแต้ เราจะต้องผ่านบ้านม่วงหนองแต้ก่อนนะคะ จากนี้ไปโนนสูง 17 กิโลเมตรนะคะ จากนี้ไปโนนสูง 17 กิโลเมตร โอ้มีนกบินผ่าน เหลืออีก 3 นาทีเข้าไปอีก 1.5 กิโลเมตร เหลืออีก 3 นาทีเข้าไปอีก 1.5 กิโลเมตรนะคะ สาธุค่ะไว้สาร ถนนเส้นนี้เป็นถนนโนนสูงโนนไทยนะคะ โนนสูงโนนไทยค่ะ ถึงแล้วนี่นะจ๊ะ บ้านตะคร้อ บ้านตะคร้อนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าถนนนม6019 ถนนนม6019นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวามือนะคะ อีก 2 นาที 600 เมตร ก็คือที่ดินบ้านตะเคาะจะอยู่ห่างจากถนนนม6019 ประมาณ 500 เมตร พอดิบพอดีอ้อเลี้ยวซ้ายขอโทษเขามีสองฝั่งบ้านวัดตะเคาะเก่า นะคะ อันนี้เรามาบ้านตะเคาะนะคะ เลี้ยวซ้ายมือขออภัยค่ะทุกท่าน ขวามือจะเป็นวัดนะคะ ขวามือจะเป็นวัดตะเคอเก่าก็คือซอยจะอยู่ตรงข้ามกับวัดตะเคอเก่าเลย เรามาในหมู่บ้านเนี้ยก็ยังจะเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังจะเป็นถนนคอนกรีตอยู่ ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่ค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่ นะคะ ต้นมะม่วงใหญ่ เลี้ยวซ้าย นะคะทุกคน เจอต้นมะม่วงใหญ่บ้านลูกค้า เอ้ย บ้านเพื่อนบ้านแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้ามาที่นี่เลยนะคะ ก็จะมาดูที่ดินบ้านตะคร้อกัน เป็นที่ดินบ้านตะคร้อกัน อันนี้ฝนตกนะคะ ดินก็อาจจะชุ่มฉ่ำนิดนึง ประมาณนี้ แต่รถก็สามารถที่จะมาได้นะคะทุกคน รถก็สามารถที่จะมาได้ เพราะว่าเราจะต้องพาลูกค้าดูนะคะ แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจว่า แปลงไหนที่เหมาะกับลูกค้ามากที่สุด เพราะลูกค้าแต่ละท่านจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ บางคนชอบที่นา บางคนชอบที่ไร่ บางคนอยากแบบไม่อยู่ใกล้ใครเลยนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะ ชอบแบบอยู่ใกล้ชุมชนอะไรประมาณนี้ โอเค ทุกคนแบบถึงที่ดินแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต พาลูกค้าไปเที่ยวก่อน ไปเที่ยวชมที่ดินก่อน โอ้ ฝนตกเยอะ เอ้ย ไม่ใช่ฝนตกแล้วแบบ โอ้โห แปลงมันใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต นี่นะคะ อันนี้แบบก็พาลูกค้ามาดูเนี่ย ขออนุญาตค่ะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือแปลงนี้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแหม่มถ่ายใหม่นะ แหม่มคุยกับลูกค้าสักครู่ค่ะ สวัสดีค่ะ